ที่วัดบ่อสามแสน ตำบลหนองปริง อำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ พันเอกพงศธรเมืองแก่น รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรฝ่ายทหาร พร้อมด้วยสดุดีจังหวัดกำแพงเพชร ได้เดินทางเข้าร่วมสังเกตการตรวจคัดเลือกผู้สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ หรือที่รู้จักกันในชื่อทหารออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิจกรรมดังกล่าวครับจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ชายไทย ผู้ที่มีความตั้งใจและสมัครใจเข้ารับราชการทหาร สามารถดำเนินการสมัครได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใส ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกด้วยนะครับ ซึ่งในการคัดเลือกครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้น ในหลายขั้นตอนครับเพื่อให้มั่นใจว่าผู้สมัครมีความพร้อมตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยครอบคลุมการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน การตรวจสอบคุณสมบัติ การตรวจสุขภาพร่างกาย และที่สำคัญคือการประเมินด้านจิตเวชเพื่อพิจารณาความพร้อมของผู้สมัครได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุด พันเอกพงศธรเมืองแก่นได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสมัครใจเข้ารับราชการทหาร และได้ใช้โอกาสนี้พบปะพูดคุยกับผู้สมัครและครอบครัว โดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกหน่วยที่ชอบ เพื่อให้ตรงตามความตั้งใจของผู้สมัครเอง การปฏิบัติตัวในระหว่างการฝึกทหารใหม่ตลอดจนสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ทหารกองประจำการจะได้รับกันด้วยนะครับ
ซึ่งการลงพื้นที่ค่ะ สังเกตของกอรมนกำแพงเพชรในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้สมัครและครอบครัวว่ากระบวนการคัดเลือกเป็นไปอย่างยุติธรรม และการรับราชการเป็นทหาร เป็นโอกาสสำคัญในการพัฒนาตนเองและรับใช้ชาติ ก็คึกคักมากๆ